รอยรักเงามาร ตอนที่1ไร้ความสำคัญ ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวงชมพูด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องพวงชมพูและช่องม่านทับทิมมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ แฟนๆ ท่านใดอยากสนับสนุนพวง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้คลิป แล้วเลือกจำนวนเงินที่จะสนับสนุนช่องได้เลยจ้า
ข่าวใหญ่จ้าข่าวใหญ่ รอบนี้แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกมาว่าแต่งชัวร์เห็นว่าทั้งสองครอบครัวนัดพูดคุยเรื่องสินสอดกันเรียบร้อยแล้วด้วย ระดับลูกสาวเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์เบอร์หนึ่งของประเทศ10 หลักไม่เกินจริงแน่นอน รอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นอิจฉาจังเลยเนาะ
เสียงพูดคุยจากเพื่อนร่วมงานส่งผลทำให้ร่างบอบบางของใครบางคนที่กำลังยืนชงกาแฟอยู่อย่างเงียบๆถึงกับแน่นิ่งไปนานแม้จะบอกตัวเองว่าไม่ต้องสนใจแต่มันก็ยากเหลือเกิน
มาพบผมที่ห้องทำงานหน่อย เดี๋ยวนี้เลย
กระทั่งได้รับข้อความจากคนที่เพิ่งจะตกเป็นบทสนทนาเมื่อครู่เธอถึงค่อยๆเดินหลบออกมาก่อนจะเดินตรงไปยังห้องทำงานใหญ่บรรยากาศภายในห้องนี้ยิ่งให้ความรู้สึกเย็นเยือกเหมือนอย่างในวันแรกที่ก้าวเท้าเข้ามาสัมภาษณ์งานในตำแหน่งเลขาไม่มีผิดจะต่างกันก็แค่สถานะระหว่างกันเท่านั้นที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
เรื่องข่าวลือที่กำลังเกิดขึ้น รบกวนคุณจัดการปิดปากพวกพนักงานให้ผมด้วย ผมไม่ชอบตกเป็นหัวข้อสนทนาไร้สาระ
เป็นเสียงเข้มที่เอ่ยสั่งทันทีที่พบหน้าเลขาคู่ใจไม่ว่าคำสั่งจะยากแค่ไหนแต่คนตรงหน้ากลับไม่เคยทำให้เขาต้องผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่เลือกเธอมานั่งในตำแหน่งเลขา
มานี่สิ
แม้ใจอยากจะวิ่งหนีออกไปให้ไกลแสนไกลสักแค่ไหนแต่ด้วยพันธะบางอย่างที่มีร่วมกันมาตลอด2 ปีฝีเท้าเล็กๆจึงจำต้องเดินหน้าก่อนจะถูกเจ้าของวงแขนกว้างรั้งให้ล้มลงไปนั่งบนตัก2 ปีแล้วที่ดุจดาวต้องตกอยู่ในสภาพนี้เพราะพ่อที่เป็นผีพนันของเธอดันสร้างหนี้ไม่หยุดหย่อนและหนี้ก้อนล่าสุดที่ท่านสร้างขึ้นมันก็เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลจากเลขาก็ค่อยๆก้าวเข้ามาเป็นคนในเงาของผู้เป็นเจ้านายสถานะที่เธอต้องก้มหน้ารับมันเอาไว้อย่างเลี่ยงไม่ได้ซึ่งฟังอาจดูเหมือนว่าเธอสำคัญสำหรับเขาซึ่งใช่เธอจะสำคัญที่สุดก็แค่เวลาอยู่บนเตียงเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นเธอก็เป็นได้แค่เลขาผู้ซื่อสัตย์ของเขาและคงเป็นได้แค่นี้ไม่มีวันที่เขาจะยกย่องหรือบอกใครๆให้รู้ถึงความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันเป็นสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เธอเจ็บจนแทบทนไม่ไหวไหนจะเรื่องที่เขากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงที่ครอบครัวเลือกมาให้นั่นอีกแล้วก็เป็นเธอเองที่ได้รับอภิสิทธิ์รู้เรื่องนี้ก่อนใครๆเพราะอย่างนั้นใจของเธอมันถึงได้เจ็บอยู่นี่ไง
คุณอยู่คอนโดต่อได้เท่าที่อยากอยู่ ผมจะเป็นคนย้ายออกเอง
ชายหนุ่มเอ่ยบอกอย่างใจดีราวกับเป็นเรื่องทั่วๆไปทั้งที่ความจริงแล้วไม่ใช่และมันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำนั้นเลย
ค่ะ
ในเมื่อมันเป็นคำสั่งของเขาเธอหรือจะกล้าขัดใจเดิมทีข้อตกลงของเรามันก็ขึ้นอยู่กับเขาอยู่แล้วว่าต้องการให้มันจบลงเมื่อไหร่แล้วก็เป็นเขาอีกเช่นกันที่เดินเข้าไปบอกเธอว่าเขากำลังจะแต่งงานเรื่องของเราต้องจบลงแล้ว
โกรธหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ต่อให้เธอจะโกรธแล้วยังไงต่อสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงความรู้สึกของเธอแค่ฝ่ายเดียวอยู่ดีเพราะอย่างนั้นมันจึงไม่มีประโยชน์ที่เธอจะต้องโกรธเขาหรือโทษใครคนไหน
อย่าเสียใจไปเลย คุณเองก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่ายังไงซะเรื่องระหว่างเรามันก็ต้องจบลงในสักวันอยู่ดี
ด้วยภาระที่เขาจำเป็นต้องแบกรับมันทำให้เขาไม่มีสิทธิ์เลือกในเรื่องนี้เพราะแบบนั้นเรื่องระหว่างเขากับคนบนตักจึงต้องจบก่อนที่เขาจะต้องเข้าพิธีวิวาห์กับคนที่ทางครอบครัวเลือกเอาไว้ให้
พูดอะไรกับผมหน่อยสิ
คำพูดที่มาพร้อมจูบเบาๆที่ข้างแก้มทำให้ใจคนถูกกระทำสั่นไหวเหมือนอย่างทุกที
ดุดขอถามอะไรคุณครุฑสักอย่างได้ไหมคะ
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมา เคยมีสักครั้งไหมที่คุณจะรู้สึกรักดุดบ้าง
สักเพียงนิดเดียวก็ได้ขอแค่ไม่ทำให้เธอดับสลายไปมากกว่านี้เธอพร้อมที่จะอยู่ต่อไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามทีแต่หากเขาไม่คิดที่จะรักกันเลยเธอก็จะเป็นฝ่ายไปเอง
ผมไม่เคยรักใคร ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือแม้แต่คนที่ผมต้องแต่งงานด้วย
ทว่าคำตอบที่ได้รับจากคนใจดำนั้นมันกลับทำให้เธอได้แต่กลั้นเสียงสะอื้นเอาไว้แค่ภายในใจสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่เคยคิดที่จะรักกันอยู่ดีซึ่งเรื่องราวระหว่างเราสองคนก็จบลงง่ายๆแบบนั้นเลย ในบรรดาผู้หญิงที่เคยคบหามาดุจดาวคือคนที่ทำให้ครุฑรู้สึกสบายใจที่อยู่ด้วยมากที่สุดเธอไม่จำเป็นต้องแต่งเสริมอะไรเหมือนคนอื่นๆแต่การเป็นตัวของตัวเองนั่นต่างหากที่มันเข้าตาเขาตั้งแต่แรกเห็นนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเลือกเธอมาเป็นเลขาของตัวเองแทนคนเก่าที่เพิ่งโดนไล่ออกยิ่งได้ใกล้ก็ยิ่งอยากได้สุดท้ายก็ทนต่อความชอบไม่ไหวถึงเอ่ยสั่งให้คนสนิทไปยื่นข้อเสนอบางอย่างให้แน่นอนว่าคราแรกหญิงสาวปฏิเสธแต่ไม่นานเมื่อฐานะทางบ้านสั่นคลอนเพราะพิษของพนันก็กลายเป็นเธอที่เป็นฝ่ายเดินเข้ามาเสนอตัวให้เขาถึงที่โดยที่เขาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยซึ่งเรื่องระหว่างเขากับผู้หญิงนั่นมันเริ่มต้นขึ้นที่ตรงนั้นที่ผ่านมาเธอเป็นคนน่ารักเสมอไม่เคยทำให้เขาต้องปวดหัวเลยสักครั้งและแม้จะเสียดายที่ต้องจบความสัมพันธ์นี้ลงแต่เขาก็ไม่อาจทำสิ่งอื่นใดนอกจากต้องปล่อยให้เรื่องระหว่างเราจบลงด้วยการที่เขาให้คอนโดกับรถหรูกับเธอในส่วนของงานนั้นเขาไม่คิดไล่เธอออกเพราะยังรู้สึกอยากที่จะได้เห็นหน้าเธออยู่แต่กลับเป็นอีกฝ่ายที่ชิงลาออกก่อนจะหายตัวไปเฉยๆไม่มีคำอธิบายหรือแม้แต่คำลาสักคำที่มันควรจะต้องมีสิ่งที่เพิ่งได้รับรู้มันทำให้เขาโกรธจนหนังตากระตุก
ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว จะหายไปเฉยๆได้ยังไงนบ
คนที่ควรต้องตามติดชีวิตผู้หญิงของเจ้านายเริ่มรู้สึกร้อนๆหนาวๆกับสายตาดุดันที่กำลังจ้องมาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อกันก็ไม่ผิดก็ไหนจบกันด้วยดีเขาก็เลยไม่ตามคุณดุดต่อ
ผมไม่ทราบ ผมจะรีบไปสืบให้ครับ
อย่างไรก็ต้องทำตามคำสั่งของเจ้านายอย่างเคร่งครัดไปก่อนแม้ว่าเขาจะไม่รู้เลยจริงๆว่าควรจะเริ่มต้นหาจากตรงไหนก่อนก็ตาม
คุณดุดนะคุณดุดทำไมถึงได้ดื้อแบบนี้ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆจะให้โทษอีกฝ่ายก็ไม่ถูกเป็นเจ้านายของเขามากกว่าที่ไม่ยอมอธิบายอะไรเลยคุณดุดถึงได้หนีไปแบบนี้และสุดท้ายคนที่ซวยคือใครไอ้นบนี่ไงที่ต้องรับจบทุกเรื่องเหมือนทุกที อีกด้านหนึ่ง เธอท้องไม่รู้ด้วยว่าเธอพลาดตรงไหนเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเธอดูแลเรื่องพวกนี้อย่างดีเสมอแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเธอก็ต้องยอมรับผลของการกระทำและไม่คิดที่จะบอกเรื่องนี้ให้พ่อของลูกได้รับรู้เพราะไม่อยากให้เขาลำบากใจเธอเชื่อว่าตัวเองมีความสามารถมากพอที่จะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้โตขึ้นยังมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ชายใจร้ายคนนั้นมีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแกเพราะอย่างนั้นการตัดสินใจลาออกจากงานจึงเป็นสิ่งแรกที่เธอตัดสินใจทำก่อนจะย้ายออกมาจากคอนโดที่อีกคนซื้อให้เมื่อปีก่อนรถที่เขาถอยให้วันเกิดเมื่อเดือนก่อนเธอก็ทิ้งเอาไว้ที่นั่นด้วยหากจะตัดจบมันคงดีกว่าถ้าหากเธอจะไม่นำของที่เขาให้ติดตัวมาด้วยเว้นก็แต่เงินในบัญชีที่มันจำเป็นต่อเธอกับลูกอยู่
อยู่กับแม่นะคะตัวเล็ก แม่สัญญาว่าจะดูแลหนูให้ดีที่สุด
ลูกเป็นสิ่งเดียวจริงๆที่ทำให้เธออยากมีวันพรุ่งนี้ต่อและจากนี้เธอจะไม่รักใครอีกแล้วนอกจากลูกของเธอเท่านั้นในส่วนพ่อของลูกก็คงต้องลาขาดจากกันนับตั้งแต่นี้ในเมื่อเขาเลือกได้แล้วว่าต้องการยุติเรื่องราวระหว่างกันเธอก็จะปล่อยให้เขาไปตามเส้นทางที่เขาได้เลือกเดินแล้วก็หวังเพียงสั้นๆว่าเขาจะมีความสุขกับชีวิตหลังแต่งงานจริงๆ3 เดือนต่อมา การแต่งงานกับแสงระวีไม่ได้ทำให้การดำรงชีวิตของเขาเปลี่ยนไปมากนักอาจเพราะอีกฝ่ายเป็นหญิงสาวหัวสมัยใหม่เธอจึงไม่วุ่นวายกับชีวิตของเขามากจนเกินความจำเป็นอันที่จริงเราออกจะอยู่ร่วมกันแบบเพื่อนเสียด้วยซ้ำไปในขณะที่ชีวิตคู่ของเราเริ่มต้นขึ้นใครอีกคนก็หายไปเฉยๆไม่มีเบาะแสหรือข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับเธอให้ได้รู้สักอย่างซึ่งไอ้เรื่องบ้าๆพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างไรก็ไม่ควร
ยังไม่พบเลยครับนาย ผมให้นักสืบกลับไปดูที่บ้านเก่าของคุณดุดแล้วแต่เธอไม่ได้กลับไปที่นั่นครับ สอบถามจากพ่อของเธอก็บอกแค่ว่าไม่รู้จริงๆว่าลูกสาวของตัวเองไปอยู่ที่ไหน มีแต่เงินที่โอนเข้ามาให้เป็นประจำทุกเดือนไม่เคยขาด
เรากับอีกฝ่ายนั้นไม่ต้องการให้เจ้านายของเขาตามตัวก็ไม่ผิดเพราะนอกจากเธอจะปิดกั้นทุกช่องทางติดต่อแล้วนั้นยังหายเข้ากลีบเมฆไปเสียดื้อๆเล่นทำให้เขาหัวหมุนไม่น้อยเลย
ตามหาต่อไป
ครุฑก็ยังเป็นครุฑคนเดิมไม่เปลี่ยนชายหนุ่มไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของดุจดาวเขาไม่ชอบที่เธอทำเรื่องที่เขาไม่ได้เอ่ยสั่งเขาไม่ได้บอกให้ลาออกเธอก็ลาออกแม้แต่คอนโดที่เขายกให้ก็ปล่อยทิ้งให้ว่างเปล่าไม่รู้ว่ากี่ข้อกันแล้วที่ผู้หญิงนิสัยดื้อรั้นคนนั้นทำให้เขาไม่พอใจด้วยการกระทำอันเง่านั่นแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องตามหาเธอให้จงได้จะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างมันเถอะขอแค่ให้ได้เจอ 6 เดือนต่อมา การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดเอาไว้เลยสักนิด แต่ถึงอย่างนั้นดุจดาวกลับมีความสุขที่ได้ทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของเจ้าตัวเล็กที่ใกล้จะคลอดเต็มที่แล้ว และใช่ว่าเธอจะไม่รู้ตัวว่ามีใครบางคนกำลังตามหาเธออยู่ แม้จะไม่เข้าใจว่าเขาทำเรื่องไร้สาระนั้นไปเพื่ออะไร แต่เธอจะไม่มีวันกลับไปอยู่ในจุดที่แสนต่ำต้อยนั้นแน่ ช่วงนี้ใกล้คลอดเต็มที่แล้ว คุณดุจต้องหมั่นสังเกตอาการบ่อยๆนะคะ ถ้าเริ่มเจ็บท้องให้รีบมาโรงพยาบาลเลยนะคะ อย่ารอ หญิงสาวพยักหน้ารับก่อนจะสะดุ้งขึ้นเบาๆ เมื่ออยู่ๆประตูห้องตรวจก็ถูกผลักเข้ามาโดยไม่บอกกล่าว
ขอโทษ เรานึกว่าตัวไม่มีคนไข้
คนมาใหม่เอ่ยขึ้นด้วยท่าทีตกใจ ไม่เป็นไร สุรีตอบก่อนจะหันกลับมายิ้มให้คนไข้ของตัวเองเหมือนอยากขอโทษที่เพื่อนรักเผลอทำตัวเสียมารยาท ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ท้องแรกเหรอคะ
แล้วก็เป็นคำถามของคนมาใหม่ที่มันทำให้ดุจดาวต้องหันไปมอง ก่อนที่ดวงตาของเธอจะเบิกกว้างขึ้น เพราะเหมือนจะจำได้ดีว่าคนตรงหน้านี้เป็นใคร และสำคัญแค่ไหนกับใครอีกคนที่เธอนั้นต้องการจะลืม
ค่ะ คุณแม่สวยแบบนี้ต้องน่ารักมากแน่ๆ ดูแลเคสนี้ให้ดีนะสร้อย อย่าลืมอัปเดตเจ้าตัวเล็กให้เรารู้ด้วยล่ะ
แสงระวีเป็นคนชอบเด็กเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นถึงได้ตื่นเต้นแทนคนตรงหน้าอยู่ไม่น้อยกับสิ่งวิเศษที่เธอนั้นมี จ้า สุรีรับคำเพื่อนรักก่อนจะเอ่ยลาคนไข้ของตัวเอง จนกระทั่งอีกฝ่ายเดินหายออกไปจากห้องถึงได้เอ่ยขึ้นมาเบาๆ น่าสงสารเธอนะ ดูท่าคงจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะตั้งแต่มาฝากท้องวันแรกจนถึงวันนี้ เราไม่เคยเห็นพ่อเด็กมาด้วยเลยสักครั้ง โดยปกติแล้วคนไข้ของเธอมักมาพร้อมสามี แต่กับคุณดุจดาว เธอไม่เคยเห็นภาพนั้นเลยสักครั้ง
สวยขนาดนั้น ไม่รู้ว่าผู้ชายต้องเบอร์ไหนนะ ถึงปล่อยให้หลุดมือ
คนฟังอดไม่ได้ที่ต้องเอ่ยแสดงความคิดเห็น ช่างเรื่องของคนอื่นเถอะ มาคุยเรื่องของเรากันดีกว่า เอ่ยจบ มือบอบบางก็รั้งเพื่อนสนิทเข้ามากอด ไม่สนเลยสักนิดว่าการกระทำเหล่านี้ของตัวเองจะทำให้มีใครเข้ามาเห็นหรือเปล่า
เราตั้งใจจะบอกเรื่องนั้นกับพี่เขาวันนี้ สร้อยจะไปกับเราไหม
สามีของเธอมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องนี้ และเธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่อยู่กับคำโกหก เพราะยังไงเธอก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ ไม่มีอะไรที่มันจะมาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เธอเป็นนี้ไปได้ ต่อให้เธอจะต้องถูกครอบครัวจับแต่งงานอีกสักกี่ครั้งก็ตามที มันจะดีเหรอ คราแรกเธอคิดว่าคนรักน่าจะอยากใช้เวลาเพื่ออธิบายเรื่องของเราให้สามีของเธอฟังตามลำพังมากกว่า จึงไม่ได้เตรียมความพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยแบบนี้
ดีสิ ถ้ามีสร้อยอยู่ด้วย เราก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไปนะ
แม้ปัจจุบันโลกจะไปไกลมากแล้ว แต่สำหรับบางครอบครัวนั้นกลับไม่ยอมรับความรักข้ามเพศ และเพราะอย่างนั้นครอบครัวของแสงระวีถึงได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อบังคับให้เธอแต่งงานกับผู้ชายที่ดีพร้อม ในส่วนของเธอเอง แม้จะใจสลายแต่ก็ไม่อาจคัดค้านงานแต่งงานที่ว่านั้นได้ สุดท้ายเรื่องของเราก็ถูกเก็บเป็นความลับมาจนถึงวันนี้ วันที่เธอกับคนตรงหน้าตัดสินใจแล้ว ว่าเราจะไม่ยอมให้ใครมาจับเราแยกจากกันอีก แสงระวีกับเพื่อนมาถึงก่อนเวลานัดเล็กน้อย ก่อนที่ภาพร่างสูงของครุฑจะเดินนำเข้ามาในร้านพร้อมกับคนสนิท
นี่สร้อยค่ะ เขาเป็นคนรักของระวี
เป็นภรรยาของชายหนุ่มที่เปิดฉากแนะนำคนข้างกายให้รู้จักอย่างเป็นทางการ
ครับ พี่รู้แล้ว
ซึ่งแทนที่จะตกใจกับสิ่งที่เพิ่งรู้ เขากลับตอบกลับด้วยท่าทีเรียบเฉย ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งพร้อมกับนบ
พี่ครุฑรู้อยู่แล้วเหรอคะ
มีหน้าล่ะ ตั้งแต่แต่งงานกันมาเขาถึงไม่คิดจะแตะต้องเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไหนจะห้องนอนที่เตรียมแยกไว้ให้ตั้งแต่คืนแรกที่เข้าหอนั่นอีก ที่แท้เขาก็รู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วนี่เอง
พี่อยากได้ที่ดินที่เขาใหญ่ของพ่อระวี มันจะเป็นสำหรับโครงการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะแบบนั้นเราสองคนถึงได้หายกัน
ในส่วนของความสัมพันธ์ของพวกเธอสองคนนั้นเขาไม่คิดที่จะเข้าไปวุ่นวายให้มากความ วันไหนที่แสงระวีพร้อม ขอแค่บอกมาคำเดียวเขาจะคืนอิสระให้เธอทันที เรื่องทั้งหมดมันก็มีเท่านี้ ไม่มีความรักหรือความผูกพันใดๆระหว่างเขากับเธอทั้งนั้น ที่เขายอมแต่งงานกับเธอก็เพราะอยากได้ที่ดินผืนที่พ่อของเธอครอบครองอยู่ และฝ่ายนั้นก็ยินดีที่จะขายต่อให้เขาในราคาถูก ถ้าเพียงแต่เขารับปากว่าจะแต่งงานกับลูกสาวท่าน ซึ่งเขาก็ยอมตกลงแต่โดยดี
ระวี มีเรื่องอยากขอร้องให้พี่ครุฑช่วยค่ะ
คงจะมีแค่เขาเท่านั้นที่น่าจะช่วยเธอกับคนรักให้ผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้ อีกด้านหนึ่ง การได้บังเอิญเจอภรรยาพ่อของลูกทำให้ดุจดาวนอนไม่หลับ และแม้ใจเธออยากจะเปลี่ยนโรงพยาบาลสำหรับคลอดสักแค่ไหนก็ไม่อาจทำแบบนั้นได้อย่างที่ใจคิด สุดท้ายแล้วเธอก็ทำได้เพียงปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินต่อไป ด้วยคิดเอาเองว่าความบังเอิญแบบนี้คงไม่ได้มีมาบ่อยๆหลังจากตัดสินใจเปิดใจพูดคุยกันในครั้งนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างแสงระวีกับสามีก็เหมือนจะดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมาก และเพราะอย่างนั้นภาพของหญิงสาวที่มักจะแวะมาหาเขาที่บริษัท จึงกลายเป็นสิ่งที่ทุกๆคนได้เห็นจนชินตา
หอบอะไรมาด้วยครับ
เป็นชายหนุ่มที่เอ่ยถามขึ้นเมื่อหันมาเห็นถุงมากมายที่คนตรงหน้าหอบติดไม้ติดมือมาด้วย
ระวีบังเอิญเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงพยาบาลของสร้อยค่ะ เขาน่ารักมากๆ วันนี้ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งคลอดน้อง ระวีก็เลยกะว่าจะแวะไปเยี่ยมเจ้าตัวเล็กสักหน่อย
คำตอบที่ได้ทำให้เขาได้แต่พยักหน้ารับ ในขณะที่แสงระวีเอง ทันทีที่ส่งข้าวกล่องที่แม่สามีลากเธอไปฝึกให้เขา หญิงสาวก็ขอตัวกลับไปในทันที เพราะกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวของคนที่ตนเองตั้งใจมาเยี่ยม อีกทั้งเธอเองก็ไม่ใช่ญาติของอีกฝ่ายด้วย แสงระวีจึงทำได้เพียงฝากของเยี่ยมผ่านพยาบาลไปให้คุณแม่มือใหม่ที่ห้องพัก ส่วนตัวเองกับคนรักก็แอบมาดูแม่หนูน้อย
น่ารักจังเลย
และภาพของเจ้าหนูตัวขาวอมชมพูก็ทำให้เกิดความรู้สึกรักขึ้นมาทันทีที่ได้พบ แกน่ารักจริงๆ ใช่ไหมล่ะ เราเห็นครั้งแรกยังตกหลุมรักเลย ชื่อน้องต้นรัก ชื่อจริงชื่อรักแรกพบ น่ารักเนอะ ชื่อน่ารักแม่เข้าใจตั้งให้
อยากมีแบบนี้สักคนจังเลยเนอะ
หากอนาคตเรื่องราวของเธอกับคนรักถูกยอมรับจากครอบครัว การอุ้มบุญก็น่าจะเป็นสิ่งที่เธออยากทำเพื่อจะได้มีเจ้าตัวเล็กเป็นของตัวเองบ้าง กว่าครุฑจะได้เจอภรรยาอีกครั้ง เวลาก็ล่วงเลยมาถึงหัวค่ำซึ่งภาพของเธอที่กำลังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่กับโทรศัพท์ของตัวเองอยู่นั้นทำให้เขาอดไม่ได้ที่ต้องเอ่ยถามขึ้นมาเบาๆ
ดูอะไรอยู่ครับ
รูปหนูรักแรกพบค่ะ ที่ระวีเล่าให้ฟังวันนั้นไงคะ แกน่ารักมากเลยพี่ครุฑดูสิคะ
ไม่นานนักภาพของหนูน้อยแรกคลอดใบหน้าน่ารักก็ถูกยื่นมาให้ดู ซึ่งวินาทีแรกที่ได้เห็นก็ทำเอาหัวใจของชายหนุ่มเต้นไม่เป็นจังหวะไปเสียดื้อๆน่ารักมากจริงๆด้วยสิ
จะว่าไป แกแอบหน้าคล้ายพี่ครุฑอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เขาไม่ได้ตอบอะไรครั้งนี้ แต่สายตานั้นกลับไม่ยอมละไปจากใบหน้าน่ารักของหนูน้อยตรงหน้าเลยแม้แต่เสี้ยววินาที ลูกงั้นเหรอ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นพ่อที่ดีได้เลย เพราะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อนั้นมันไม่เคยมีความรักเจือปนอยู่ในนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวสำหรับผู้ชายบ้าอำนาจคนนั้นเขาคงเป็นได้มากสุดแค่หุ่นเชิดที่คอยทำงานให้ แทนไอ้ลูกชายสุดที่รักที่แสนไม่ได้เรื่องอีกคนของท่าน ที่ผ่านมาถึงได้ไม่เคยคิดจะมี แต่ก็ไม่รู้ทำไม พอได้เห็นหนูน้อยคนนี้เข้าใจมันกลับหวนไปคิดถึงแต่ใครอีกคนไม่เลิก ใครอีกคนที่จนป่านนี้เขายังหาเธอไม่พบ ไม่ว่าจะพยายามใช้เงินแก้ปัญหาสักแค่ไหน สุดท้ายก็ล้มเหลวกันอยู่ดี เป็นความโชคดีของดุจดาวที่ได้รับพรสวรรค์ทำขนมมาจากผู้เป็นแม่ เธอจึงเลือกอาชีพนี้เพราะสามารถอยู่ดูแลลูกได้โดยไม่ต้องทิ้งแกไว้กับพี่เลี้ยง แม้รายรับจะไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็มีความสุขที่ได้อยู่กับลูก ลูกที่หน้าเหมือนพ่อราวกับแกะ เป็นเรื่องนี้เองที่มันทำให้เธออดที่จะรู้สึกน้อยใจไม่ได้ เพราะคนที่ตั้งท้องเป็นเธอแท้ๆ แต่ลูกกลับได้หน้าตาเขาไปหมด มาถึงตรงนี้เธอก็ได้แต่คิดกับตัวเองในใจ ว่าขอแค่ให้ทั้งสองหน้าตาเหมือนกันก็พอ อย่าต้องให้เหมือนไปถึงนิสัยใจคอเลย
รอแม่ก่อนนะคะน้องรัก อีกเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะ
เพราะวันนี้มีออกบูธที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง หญิงสาวจึงจำเป็นต้องพาลูกน้อยวัย3 เดือนมาด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ ถึงอย่างนั้นก็คุ้มค่า เพราะขนมที่ทำมาขายวันนี้นั้นขายดีมาก ลูกสาวเหรอจ๊ะหนู หน้าตาน่าเอ็นดูเชียว เสียงที่ดังขึ้นทำให้เธอหันไปมอง ก่อนจะยิ้มให้คุณป้าท่าทางใจดีคนหนึ่ง
ค่ะ
ขนมพวกนี้ทำเองเหรอจ๊ะ อร่อยมากเลย เพราะเผลอชิมไปเสียหลายชิ้น คุณปานทิพย์จึงอดที่จะเอ่ยปากชมไม่ได้
ทำเองค่ะ
พอได้รู้คำตอบคุณปานทิพย์ที่ยิ่งรู้สึกทึ่ง เพราะขนมแต่ละอย่างนั้นไม่ใช่แต่จะทำอร่อยเท่านั้น แต่รูปทรงยังดูน่าทานมากด้วย มันบ่งบอกให้รู้ว่าคนตรงหน้ามีฝีมือมาก หายากนะ ยังสาวยังสวยอยู่เลยแต่ทำขนมไทยเก่งแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นเหลือเท่าไหร่จ๊ะ ป้าขอเหมาเลยนะจ๊ะ หนูกับเจ้าตัวเล็กจะได้กลับบ้านไวหน่อย คนฟังยิ้มจนแก้มปริก่อนจะรีบจัดแจงหยิบขนมที่เหลือใส่ถุงให้ลูกค้าคนสุดท้ายโดยเร็ว
คุณแม่ครับ
ไม่ช้าเสียงคุ้นหูของใครบางคนก็ดังขึ้น อ้าว มาพอดีเลย มาลองชิมขนมพวกนี้ดูสิลูก มีแต่ของชอบเราทั้งนั้น นี่แม่เหมาไว้ให้เราหมดเลย คงจะเป็นลูกชายของท่าน แต่ทำไมเสียงของเขามันถึงได้คุ้นหูอย่างไรชอบกล เพราะความสงสัยดุจดาวจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้น ก่อนที่ดวงตาเธอจะเบิกกว้างกับภาพตรงหน้าที่กำลังได้เห็นมัน แม้เขาจะไม่มีแสดงท่าทีใดๆเป็นการคุกคามให้ต้องตกใจ แต่สายตาคมเข้มที่จดจ้องมาที่เธอตลอดเวลานั้น ก็ทำให้หญิงสาวอดที่จะหวั่นใจไม่ได้ เพราะมันคงดีหากเขามองมาที่เธอโดยตรง ไม่ใช่มัวแต่มองเลยไปที่ลูกสาวของเธอแบบนั้น1 ชั่วโมงต่อมา
ช่วยหลีกทางให้ดุดหน่อยได้ไหมคะ
แล้วก็เป็นอย่างที่นึกกลัวจริงๆ เพราะทันทีที่เธอเก็บข้าวของเสร็จแล้วตั้งใจจะพาลูกไปจากที่นี่ ใครอีกคนก็พาตัวเองเข้ามาขวางไว้ ราวกับว่าเขาเฝ้ารอเวลานี้อยู่ก่อนแล้วก็ไม่ผิด
ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้ รบกวนคุณดุดขึ้นรถไปกับผมเถอะนะครับ อย่าทำให้ผมลำบากใจไปมากกว่านี้เลยนะครับ
นายสั่งมาว่าหากคนตรงหน้าขัดขืนหรือคิดจะหอบลูกหนีก็ให้เขาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดได้เลย ซึ่งบอกตามตรงว่าเขาไม่อยากทำแบบนั้น ถึงได้เลือกที่จะพูดกับเธอดีๆก่อน
แล้วถ้าดุดปฏิเสธล่ะคะ เขาจะทำอะไรดุด
นายบอกว่าถ้าคุณดุดดื้อก็ให้พาคุณหนูไปแค่คนเดียวครับ
เลว เขามันเลวเกินคนเกินไปแล้วนะ คนอย่างเขามัน สุดท้ายหญิงสาวก็ไม่มีทางเลือก เธอจำต้องนั่งรถมายังคอนโดหรูของครุฑพร้อมกับคนสนิทของเขาที่เดินประกบมาตลอดทาง หรือถ้าจะพูดให้ถูก คือเขาแทบไม่ยอมให้เธอละสายตาไปไหนนับตั้งแต่วินาทีที่เธอกับลูก ยอมขึ้นรถมาด้วยเลยแม้เสี้ยววินาที ซึ่งการกระทำนี้เองที่มันทำให้เธอเริ่มอึดอัด เธอไม่ใช่นักโทษ ไม่ใช่เบี้ยล่างของเจ้านายเขาอีกแล้ว
1 วันพอไหมสำหรับการกลับไปเก็บข้าวของที่จำเป็น
เป็นเจ้าของห้องที่เอ่ยขึ้นด้วยท่าทีปกติ ต่างจากเธอที่ได้แต่จ้องมองเขาด้วยความรู้สึกโกรธในสิ่งที่เขาทำกับเธอและลูก
ไม่ค่ะ ดุจจะไม่ทำอะไรตามที่คุณสั่งทั้งนั้น
เรื่องระหว่างเธอกับเขามันจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เขาไม่มีสิทธิ์มาออกคำสั่งหรือมาบังคับให้เธอทำในสิ่งที่ใจเธอไม่อยากทำอีกแล้ว
ถ้างั้นก็บอกลาลูก ส่วนคุณเดี๋ยวผมให้ไอ้นกไปส่ง
เพราะแม่ของลูกดื้อ ครุฑจึงไม่มีทางเลือก จำต้องสวนกลับไปด้วยประโยคที่เขาเองไม่ได้คิดจะทำมันมาตั้งแต่แรก แต่หากดุจดาวยังดื้อไม่ยอมฟังคำสั่ง เรื่องนั้นก็ไม่แน่เหมือนกัน
แกเป็นลูก
ของผม เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์มากีดกันเราจากกัน
หน้าเหมือนเขาขนาดนี้จะเป็นลูกของใครไปได้ ลูกของเขาอย่างแน่นอน มาถึงตอนนี้ทุกๆความสงสัยที่มีมาตลอดถูกเฉลยแล้ว ที่แท้ก็เพราะต้องการกีดกันเขาออกไปจากชีวิตลูก เธอถึงได้เลือกที่จะทิ้งทุกอย่างที่เขาสร้างไว้ให้แล้วหอบลูกไปลำบาก
แล้วคุณจะให้ลูกอยู่ในสถานะไหนในชีวิตของคุณคะ ลูกนอกสมรส หรือเด็กกำพร้าที่คุณบังเอิญรับมาเลี้ยง
ยังไงก็คงไม่ใช่ลูกในสายเลือดแน่ เพราะภรรยาของเขาคงไม่ยอม หรือต่อให้ผู้หญิงคนนั้นจะยอมรับได้ เธอก็ไม่ยอมอยู่ดี
หยุดคิดเรื่องไร้สาระพวกนั้นซะ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องมาคิดแทนผม
ซึ่งให้ตายเขาก็ไม่มีวันปล่อยให้ลูกต้องมีปมแบบนั้นแน่ เขาก็แค่ต้องการเวลาเพื่อจัดการอะไรหลายๆอย่าง ให้มันลงตัวกว่านี้ก่อนมันก็เท่านั้น
สรุปจะเอายังไง
ดุจดาวเงียบไปนานทีเดียวก่อนที่สุดท้ายเธอจะตอบกลับด้วยคำตอบที่มันจะไม่เปลี่ยนไปจากนี้อย่างเด็ดขาดต่อให้เขาจะสรรหาคำพูดไหนมาข่มขู่กันก็ช่าง
ไม่ค่ะ ดุจจะพาลูกกลับบ้าน และจากนี้อย่ามาให้เราเห็นหน้าอีก ลูกเป็นของดุจคนเดียวส่วนคุณไม่มีสิทธิ์มาวุ่นวายกับชีวิตของเรา
ชายหนุ่มพยักหน้าเหมือนจะเข้าใจก่อนที่เสี้ยวนาทีหลังจากนั้นเขาจะหันไปส่งคำสั่งผ่านสายตาให้คนสนิทที่ได้แต่ยืนมองนายเถียงกับเมียอยู่อย่างเงียบๆมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วซึ่งนบเองก็เหมือนจะเข้าใจว่าเจ้านายต้องการสิ่งใดเขาจึงอาศัยจังหวะที่ดุจดาวเผลอเดินเข้ามาอุ้มคุณหนูตัวน้อยมาจากอ้อมกอดของเธอ
คุณจะเอาลูกดุจไปไหนนี่เอาลูกดุจคืนมานะ
เป็นครุฑที่เกี่ยวเอวบางเอาไว้ก่อนที่เธอจะได้ทันวิ่งตามลูกออกไปแม้จะไม่อยากทำแบบนี้แต่เขาไม่มีทางเลือก
คุณจะได้ลูกคืนทันทีที่เลิกดื้อแล้วเชื่อฟังคำสั่งผม เริ่มจากการถอดชุดบ้าๆนี่ออกเดี๋ยวนี้
ก่อนหน้านี้มีผู้ชายสักกี่คนกันที่ได้เห็นแค่คิดเขาก็โกรธจนแทบบ้านี่ไม่ต้องนับเรื่องที่เธอปิดบังการมีอยู่ของลูก
ปล่อยดุจนะคุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับดุจอีกแล้วเราเลิกกันแล้วคุณไม่มีสิทธิ์
ชายหนุ่มปิดคำพูดที่ไม่ต้องการได้ยินด้วยจูบก่อนที่เขาจะผลักอีกคนให้ล้มลงที่เตียง
งั้นเรามาพิสูจน์กัน ว่าผมมีสิทธิ์หรือเปล่า
ราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแต่ครั้นจะขยับหนีก็ไม่ทันแล้วเพราะอีกคนขยับขึ้นมากันเอาไว้ก่อนที่เขาจะสั่งสอนให้แม่ของลูกได้รู้สำนึกว่าการดื้อกับคนอย่างเขาสุดท้ายแล้วนอกจากเธอจะไม่ได้อะไรเลยนั้นยังต้องเหนื่อยฟรีอีกด้วย การจะปราบพยศแม่ของลูกลงได้ครุฑก็ต้องเสียพลังงานไปมากทีเดียวชายหนุ่มก้มลงจูบเบาๆที่ข้างแก้มก่อนจะขยับลุกมาสวมเสื้อคลุมไม่นานก็เดินออกมาจากห้องหลังจากอาบน้ำเสร็จซึ่งภาพที่ได้เห็นก็ทำเอาเขาจะขำแต่ก็ไม่กล้าแต่มันตลกดี
แกไปพักเถอะ ที่เหลือฉันจัดการเอง
เพราะต้องการเวลาส่วนตัวชายหนุ่มถึงได้เอ่ยสั่งคนสนิทที่รับหน้าที่พี่เลี้ยงลูกสาวของเจ้านายมาเกือบ3 ชั่วโมงเห็นจะได้แต่แทนที่จะรู้สึกเบื่อเขากลับรู้สึกชอบใจเสียมากกว่าเพราะคุณหนูที่หน้าเหมือนพ่อคนนี้เลี้ยงง่ายไม่งอแงทำให้รู้สึกรำคาญเลยสักนิด
นายคนเดียวจะไหวเหรอครับ
แต่กระนั้นก็ยังไม่ไว้ใจให้นายอยู่กับลูกตามลำพังเพราะแม้อีกฝ่ายจะเป็นนักธุรกิจที่เก่งกาจสักแค่ไหนแต่ประสบการณ์การเลี้ยงเด็กนั้นเท่ากับศูนย์ในส่วนของแม่คุณหนูนั้นหากให้เดาคงไม่ตื่นมาง่ายๆแน่เพราะอย่างนั้นมันจึงค่อนข้างเสี่ยงที่จะปล่อยให้นายอยู่กับลูกตามลำพัง
ฉันไหว
แต่เมื่อนายยืนยันมาแบบนั้นเขาหรือจะกล้าขัดสุดท้ายก็ต้องพาตัวเองเดินออกไปจากห้องตามคำสั่ง
แม่เราเขาให้กินอะไรตัวถึงได้อ้วนกลมแบบนี้
ถามไปแล้วก็อดไม่ได้ที่ต้องอุ้มแม่หนูตัวกลมขึ้นมากอด
อย่าดื้อ แล้วพ่อจะให้ทุกอย่างที่หนูควรจะได้ ตกลงไหม
หนูน้อยยิ้มร่าราวกับจะเข้าใจในคำบอกของคนเป็นพ่อลูกเขาน่ารักจริงๆไม่แปลกที่แม่ของแกจะหวงและไม่อยากให้เขาได้เจอเพราะเมื่อได้เจอแล้วเขาจะไม่มีวันปล่อยให้แกคลาดสายตาไปไหนอีกไม่ว่าจะแม่หรือลูกก็ต้องอยู่กับเขาตลอดไปดุจดาวต้องชดใช้โทษฐานที่ทำให้เขาพลาดหลายๆสิ่ง ดุจดาวตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบลูกสาวนอนอยู่ข้างๆแล้ว เธอรีบขยับเข้ามากอดแกเอาไว้ด้วยความหวงแหนสุดหัวใจ ก่อนจะลอบมองไปรอบๆห้อง จนเมื่อพบว่าไม่มีใครอื่นนอกจากเธอกับลูกถึงได้ค่อยๆขยับลุกขึ้น และไม่ลืมจัดท่านอนให้ลูกได้หลับสบาย เพื่อที่ตัวเองจะได้เดินออกมาจากห้อง
นั่งสิ แล้วมาคุยกันดีๆ
เป็นอย่างที่คิดที่จะได้เจอเขานั่งรออยู่ที่โซฟาในห้องรับแขก แม้ใจจะไม่อยากทำตามคำสั่ง แต่พอคิดถึงบทลงโทษที่เพิ่งจะได้รับ เธอก็ต้องทิ้งตัวลงนั่งอยู่ดี
พูดในสิ่งที่คุณต้องการมาค่ะ
ผมต้องการให้ลูกเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของผม ส่วนเรื่องรับรองบุตร ผมจะรีบทำให้เรียบร้อยภายใน 2-3 วันนี้
ค่ะ
คนอย่างครุฑปฏิเสธไปก็ใช่ว่าเขาจะยอมรับง่ายๆ เพราะอย่างนั้นมันคงดีกว่าที่เธอกับเขาจะตกลงกันให้รู้เรื่อง อย่างน้อยก็ลองถอยกันคนละก้าว คิดถึงประโยชน์ของลูกไว้เป็นหลักดีกว่ามาทะเลาะกันไปมาด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง
อีก3 เดือนผมจะหย่า ถึงตอนนั้นเราค่อยจดทะเบียนกัน ตกลงไหม
คุณพูดเรื่องอะไร
เป็นเรื่องนี้ต่างหากที่มันทำให้เธอตกใจ และไม่ได้ต้องการให้เขามาทำอะไรแบบนี้เพื่อเธอด้วย เขาไม่จำเป็นต้องหย่าหรือต่อให้เขาจะหย่าจริงอย่างที่พูด มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเธออยู่ดี เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
เรื่องนี้เป็นข้อตกลงระหว่างผมกับแสงระวี ไม่เกี่ยวกับลูกหรือคุณ ส่วนเหตุผลมันค่อนข้างซับซ้อน
เขาไม่อยากเอาเรื่องของอีกคนมาเล่าโดยที่เจ้าตัวนั้นยังไม่ทันได้อนุญาต เพราะอย่างนั้นถึงได้อยากทำทุกอย่างให้จบอย่างเงียบที่สุด ดุจดาวมีสิทธิ์รู้เท่าที่เขาต้องการให้เธอรู้ ในส่วนของอีกคนนั้นเขาคิดว่าตัวเองสามารถต่อรองได้ เรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหากับใครทั้งนั้น ถ้าทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ทำตัวดื้อจนเกินไป
คุณจะแต่งหรือหย่ามันไม่เกี่ยวกับฉัน เพราะฉะนั้นคุณรับผิดชอบแค่ลูกก็พอค่ะ ในส่วนเรื่องของเราก็ขอให้มันจบเหมือนที่คุณบอกนั่นแหละ
ในเมื่อเขาเป็นคนพูดออกมาเองว่าต้องการยุติเรื่องของเรา มันก็ควรต้องเป็นไปตามนั้น ในส่วนของลูกถ้าอยากรับผิดชอบเธอก็พร้อมที่จะเปิดทางให้เต็มที่ ถือว่าลงเอยด้วยดีไม่มีใครเสียเปรียบใคร แค่นี้มันก็น่าจะพอแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้ว วันนี้พวงมาพร้อมกับนิยายเรื่องสั้น2ตอนจบ หวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะคะ และถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดนิยายตอนต่อๆไปของเราจ้า